สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโดรนเกษตร ช่วงนี้ก็ได้รับข้อความจากเพื่อนๆว่า ทำไมเวลาเขาเสียบแบตเข้ากับตัวลำล่ะมันมีเสียงแปะเกิดขึ้นนะฮะ คือเสียงแปะที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของการ spark นะครับ การ spark มันเกิดจากอะไรครับ ไฟที่ผ่านตรงนี้มันเป็นไฟห้าสิบโวลต์นะครับ คือถ้าไฟห้าสิบโวลต์เนี่ยถ้าเราเสียบเข้าไปเลยทันทีเนี่ย ตอนที่ขั้วมันติดกันเนี่ยกระแสไฟมันจะวิ่งอย่างรวดเร็วรุนแรงมากครับทำให้เกิดการ spark ดังแปะ ถูกไหมฮะ ทีนี้พอมัน spark มันจะเกิดอะไรขึ้น เสียงที่ได้ยินนะฮะมันไม่ใช่แค่เสียงเฉยๆนะฮะ มันจะมี การ spark ที่มันเป็นไฟเนี่ยทำให้ผิวสัมผัสตรงที่มันเจอกันตอนแรกเนี่ย กระเด็นหลุดออกไปด้วยนะฮะก็ขั้วทองเหลืองเนี่ยก็จะกระเด็นออกไป นะ ตรงจุดนี้อาจจะกระเด็นไปที่ขั้วขั้วตัวแบตนะฮะ ขั้วตัวแบตนี่มันก็อาจจะไม่กลมแต่อาจจะมีเม็ดทองเหลืองอยู่นะฮะ ขั้วถ้าเกิดถ้าเรายอมให้มัน spark กันบ่อยๆมันก็จะฝืดนะฮะค่อยๆฝืดเพราะว่ารูมันไม่กลมแล้วไงมันอาจจะมีเม็ดทองเหลืองกระเด็นไปติดนะฮะอันนี้ก็อาจจะแหว่งแหว่งไปบ้างนึกออกไหมฮะ ทีนี้ ทำไมมันถึงเกิดการ spark นะครับ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเป็นเป็นขั้วบวกเนาะ มันจะมีอยู่สองชั้นนะฮะ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นในนะฮะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นวงจรการ spark นะครับมันจะมีค่าความต้านทานอยู่ค่าหนึ่งนะครับเวลาเราเสียบไปเนี่ยฟึบ ไฟจะวิ่งผ่านขั้วนี้ไปผ่านค่าความต้านทานนะครับ แล้วพอเราเสียบลึกเข้าไปจนถึงชั้นในเนี่ย นะมันจะไม่เกิดการ spark ขึ้นเลยนะครับ อ่าทีนี้ อ้าวแล้วพอมีวงจรการ spark แล้วทำไมเราเสียบแล้วมันยัง spark อยู่นั่นก็คือไฟมันไม่ผ่านตรงนี้ไงฮะ เราเสียบเข้ามาฟุบไฟมันผ่านขั้วใหญ่ตรงนี้เลยมันก็จะเกิดการ spark ที่ขั้วขั้วใหญ่ตัวเนี้ยตรงเนี้ยในลึกๆเนี่ยฮะ เข้าใจไหมฮะ ซึ่งเมื่อเรามาพิจารณากันดูดีๆ จะพบว่าขั้วตรงนี้ดำมากเลย ดำมากนะฮะเวลาเสียบทุกครั้งก็จะมีเสียงแปะเกิดขึ้นนะฮะตรงเนี้ย วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวครับหนึ่ง ทำความสะอาดตรงนี้ เป็นประจำนะฮะ เป็นประจำ ขั้วที่แบตเหมือนกันเวลาเราเสียบเสียบออกดึงออกมาจากตัวลำให้ปิดฝาฝายางเลยทันทีนะฮะเราจะเปิดฝายางก็ต่อเมื่อเสียบเข้ากับเครื่องชาร์จหรือว่าจะเสียบเข้ากับตัวโดรนนะครับ แล้วก็ วิธีการ cleaning ทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดก็จะมีนี่ครับเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ contact cleaner ก็สามารถเอามาฉีดได้นะครับฉีดปุ๊บฉีดเข้าไป อาจจะเอาพวก cotton bud หรือว่าทิชชู่มาเช็ดมันนะฮะให้มันใสขึ้นมานะครับ หรือว่าจะเอาแอลกอฮอล์ก็ได้ นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะต้องเช็ด เช็ดเปียกแล้วก็เอากระดาษเอา cotton bud แห้งเช็ดซ้ำนะครับ เพราะว่า เมื่อแอลกอฮอล์ระเหยไปแล้วมันจะเหลือน้ำเนาะต้องเอา cotton bud เช็ดซ้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้ามันทำแล้วมันยังไม่หายเกิดยังไม่หายเนี่ยทำยังไง ต้องใช้วิธี ทางทางกลนะครับ อย่างคือใช้กระดาษทรายนะครับ แต่จะเอากระดาษทรายเข้าไปถูอย่างเงี้ยมันก็คงจะได้ผลไม่ค่อยดี ให้เพื่อนๆทำอุปกรณ์อะไรประมาณอย่างนี้มานะฮะ นี่ อันนี้เป็นอ่า เป็นไอตัวที่ผมทำไว้เป็น สาม ดี printer ผมจะเอากระดาษทรายใส่ไว้ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย นึกออกไหมฮะ แล้วก็พยายามทำให้มันโค้ง แล้วผมก็จะเสียบเข้าไป อันนี้ที่สมมติว่าผมใส่แล้วผมดัดไปแล้วนะ เนี่ยผมก็จะเอากระดาษทรายใส่เข้าไปในนี้ แล้วผมก็จะเสียบเข้าไปแล้วหมุน หมุนเนี้ย หมุนนะครับ กระดาษทรายก็อย่าใช้เบอร์หยาบมากนะครับ ใช้เบอร์ละเอียดหน่อย หมุนสักสองสามที นี่นะครับ ตรงนี้ก็หมุนสักสองสามที แล้วก็เอาตัว contact cleaner ฉีดล้างมันนะครับ ขั้วที่แบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับ เวลามัน spark อ่ะ มันต้องมีมั่งละที่มันฝืด อันนี้ก็จะเป็นขั้วตัวผู้ ผมก็เอากระดาษทรายมาเสียบอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้หมุนนี้ อ่า อย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เสียบเข้าไปข้างใน ชึบ ทีนี้ก็หมุนเลยครับ หมุน หมุนสักสองสามรอบก็พอ เป่า เป่าเสร็จเอา contact cleaner ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ อ่า เมื่อทำได้อย่างนี้แล้วก็ลองเสียบดู อ่าลื่นดีนะฮะ นี่ออกมันไม่มี อ่ะนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปแก้ไขดูก่อนนะขั้วตรงนี้ อ่าถ้ามันดำก็ทำความสะอาดซะนะฮะถ้ามันทำความสะอาดแล้วก็ยังเป็นอยู่ก็ลองเอากระดาษทราย ทำเบ้าทำอะไรมา กระดาษทรายใส่เข้าไปหมุนสักสองสามรอบ ถ้ายังไม่หายเปลี่ยนเลยครับ นะครับ เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ ถ้ายอมให้มันแปะแปะ spark อยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวขั้วตัวนี้ก็จะเสีย มันจะหลุดออกมาเลยนะ ตัวเนี้ย แล้วก็ขั้วที่แบตก็จะเสีย ทีนี้พอขั้วที่แบตเสียปุ๊บลามไปขั้วที่เครื่องชาร์จอีกนะฮะขั้วขั้วที่เครื่องชาร์จก็จะหลวมจะคลอน อ่า ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าดูแลมันนี่ มันมันมันไม่เสียง่ายครับ ขอบคุณครับ